สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 6 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 12 กันยายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า FC โคโลนเปิดบ้านแพ้กับอูนิโอนเบอร์ลิน 0-1 ไฟรบวกก็เสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 0-0 นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 6 เกมเนี่ยจ่าฝูงก็เป็นอูนิโอนเบอร์ลินฮะเก็บไป 14 คะแนน อันดับ 2 ไฟรบวกมี 13 อันดับ 3-5 มีไบเยิร์นฮอฟเฟนไฮม์ดอร์ทมุนด์เก็บไป 12 คะแนนเท่ากัน อันดับ 6 ก็เป็นไมนซ์ที่มี 10 แต้ม ส่วนโซนท้ายตารางครับ อันดับที่ 14 ถึง 16ครับมีสตุตการ์ดแฮร์ธ่าเบอร์ลินโวล์ฟบวกเก็บไปทีมละ 5 อันดับ 17 ไบเออร์มี 4 แล้วก็อันดับสุดท้ายโบคุมยังไม่มีคะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นชาร์โลเบเกอร์แล้วก็นิคลาสฟูลครักที่ซัดไปคนละ 5 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปคือวันศุกร์นี้ฮะเกมที่ 7 ไมนซ์จะเปิดบ้านเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ตามโดยค่ำวันเสาร์ที่ 17 กันยาเอาส์บวกเจอบาเยิร์นไบเออร์พบเบรเมนดอร์ทมุนด์เจอชาลเก้สตุตการ์ดพบแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับไลป์ซิก และวันอาทิตย์ที่ 18 กันยาอูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอโวล์ฟบวกโบคุมพบโคโลนแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์เจอไฟรบวก